ไปปิดท้ายกันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนคุณผู้ชมทางด้านของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเองค่ะได้มีการสรุปผลความเสียหายจากวาตภัยและการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับความเสียหายค่ะ นายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะทั้งเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนและอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแม่ฮ่องสอนและทหารจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7ในการสรุปผลความเสียหายจากเหตุวาตภัยเมื่อเย็นวันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะพร้อมทั้งมอบแนวทางในการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับความเสียหายจาก ผู้ได้รับความเสียหายโดยเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนะคะได้ตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยที่สำนักงานเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนเพื่อให้ผู้ที่ได้รับความเสียหายลงทะเบียนเพื่อรับความช่วยเหลือและล่าสุดค่ะก็มีผู้มาลงทะเบียนแล้วจำนวน 107 รายค่ะ
คุณผู้ชมครับที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับได้สรุปความเสียหายจากเหตุวาตภัยครั้งนี้ เขตเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับตำบลจองคำจำนวน 6 ชุมชนตำบลผาบ่องจำนวน 5 หมู่บ้านครับตำบลปางหมูจำนวน 8 หมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อนจำนวน 220 คน 140 ครัวเรือน บ้านร้านค้าเสียหายบางส่วนนะครับจำนวน 138 หลัง วัดสถานที่ราชการ ระบบประปา ระบบไฟฟ้า ระบบโทรสารนาข้าวได้รับความเสียหายนะครับและเขตเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนได้มีต้นไม้ล้มทับรถยนต์รถจักรยานยนต์ประมาณ 10 คันครับ